มาเล่มี ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้า ตอบโจทย์ทุกสภาพผิว
สวัสดีค่ะ พบกับรายการเล่าข่าวบันเทิงอีกแล้วนะคะ รัศมีแขค่ะเปิดใจหลังจากที่ศาลรับฟ้องคดีถูกไฮโซแชมป์ทำร้ายร่างกายนะคะ ส่วนคดีที่ตัวเองถูกฟ้องเนี่ยไม่มีความกังวลใดเลยค่ะ เรื่องราวจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปติดตามดูกันเลยนะคะ เมื่อวันที่ 14 มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ รัศมีแขฟ้าเกื้อล้น ดารานักแสดงชื่อดัง พร้อมนายไพรศิษฐ์ชาครานนท์ทนายความเดินทางมาที่ศาลแขวงพัทยา อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี เพื่อไต่สวนมูลฟ้องในคดี ถูกไฮโซแชมป์ทำร้ายร่างกายในสถานบันเทิง เหตุเกิดตั้งแต่วันที่ 4 กันยายน พศ 2563 ที่ผ่านมาค่ะ ภายหลังจากเข้าพบศาลเป็นเวลาหลายชั่วโมง ในช่วงบ่ายวันเดียวกัน รัศมีแขฟ้าเกื้อล้น พร้อมทนายค่ะได้เดินทางกลับออกมา โดยทางทนายความนะคะเปิดเผยว่าในวันนี้ศาลได้นัดไต่สวนมูลฟ้องและไกล่เกลี่ยคดี ซึ่งเป็นการฟ้องแยกจากสำนวนของพนักงานสอบสวนสภ.เมืองพัทยา แต่จำเลยหรือคู่กรณีไม่ได้เดินทางมาพบศาลแต่อย่างใด ซึ่งก็เป็นสิทธิ์ของจำเลยทางด้านของตน จึงได้ทำการไต่สวนและเบิกความเรียบร้อย โดยศาลท่านมีคำสั่งบังคับฟ้อง และนัดครั้งต่อไปในวันที่ 23 สิงหาคม พศ 2564 เป็นการนัดสอบคำให้การและตรวจพยาน ส่วนกรณีที่ทางจำเลยหรือไฮโซแชมป์ได้ฟ้องหมิ่นประมาทที่ศาลอาญารัชดากับรัศมีแขและมดดำคชาภา ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องต้องปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมาย โดยหลังเกิดเหตุที่ผ่านมายังไม่ได้พูดคุย หรือได้รับการติดต่อจากฝั่งคู่กรณีแต่อย่างใด ทางด้านรัศมีแขฟ้าเกื้อล้น เปิดเผยเพียงว่าตนไม่ขอเปิดเผยอะไรมาก เนื่องด้วยการสื่อสารและภาษา หากพูดออกไป อาจจะเกี่ยวข้องและกระทบไปถึงคดีได้ อย่างไรก็ตาม รายละเอียดส่วนของคดีทั้งหมดขอให้ทนายความเป็นผู้ชี้แจง ล่าสุดรัศมีแขได้โฟนอินสดในรายการตกมันบันเทิง เพื่อเปิดใจและพูดถึงเรื่องนี้ว่า เรื่องนี้คือครั้งแรกในชีวิตที่ถูกทำร้าย แล้วมันกระทบกับงาน เพราะตอนนั้นตัวเองรับรายการ 10 Fight 10 ไว้แล้ว ก็ต้องหยุดซ้อมไป วันนี้ตัวเองต้องตื่นตี 5เพื่อไปศาลแต่ผลออกมาแบบนี้ก็ดีใจมาก เพราะศาลรับฟ้องไต่สวนมูลฟ้อง ถามว่าคู่กรณีได้ติดต่อมาบ้างไหม รัศมีแขตอบว่าไม่ได้มีการติดต่อมา แต่ส่วนตัวก็ไม่ได้ติดใจเรื่องของความรู้สึกอะไรแล้ว แต่ตอนนี้ศาลรับเรื่องแล้ว ก็ต้องดำเนินไปตามกระบวนการ พิธีกรถามต่อถึงคดีความที่ตัวเองถูกฟ้อง รัศมีแขตอบสั้นๆ เพียงว่าก็ต้องปล่อยไปตามขั้นตอน ส่วนตัวไม่ได้กังวลอะไรเลย หมดเวลาของเล่าข่าวบันเทิงแล้วนะคะ พบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 1 ทุ่มตรงค่ะ สามารถเข้ามาพูดคุยแล้วก็ติดตามพวกเราได้ที่ Facebook IG YouTube ของ MadameMount ได้เลยนะคะ แล้ววันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ